สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนพี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าแล้วพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องพระเอกพี่น้องพระเอกแม่พี่น้องจ้าหล่อคักหล่อแน่พี่น้อง แพรว and ซันนางเอกเกินต้านน่ารักเกินต้านคู่สร้างคู่สมสุดๆพี่น้องพระเอกก็หล่อหล่อนางเอกก็สวยสวยน่ารักคักพี่น้องน่ารักที่สุดเลยพี่น้องพระเอกแล้วก็ว่าสองงานพี่แพรวสู้ๆนะคะพี่น้องน่ารักที่สุดเลยพี่น้องเพิ่นแซวกันเล่นดีดีพระเอกนางเอกพี่น้องคู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมี support ซึ่งกันและกันน่ารักที่สุดเลยพี่น้องจ๋าน่ารักมากค่ะแพรว and ซันรักเกินน่ารักเกินต้านคู่สร้างคู่สมสุดๆค่ะน่ารักจังเลยนับแต่วันนั้นเป็นต้นไปขอให้คุณแข็งแกร่งแบบนี้ตลอดไปนะคะน่ารักที่สุดเลยขอเป็นน่ารักค่ะพี่น้องจ๋าพระเอกแล้วก็เว้าเรื่องกันเพิ่นไลฟ์สดกับนางเอกเด้พี่น้องนางเอกแล้วไลฟ์สดเราพระเอกแล้วก็นางเอกไลฟ์สดกับลูกเพิ่นพระเอกก็บ่ได้เข้ามาร่วมหั้นนะพี่น้องจ๋าแล้วกันไลฟ์สดเว้ากันแล้วก็บอกว่าให้พื้นที่นางเอกกับครอบครัวเพิ่นแล้วเว้าดีดีพี่น้องจ๋าพระเอกหั้นนะแล้วว่าให้พื้นที่ของครอบครัวเพิ่นแล้วกันแล้วก็ว่าเรามาไลฟ์สดทีหลังก็ได้แล้วก็มาไลฟ์สดกินข้าวเว้าอัน เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นก็ว่าเข้าใจเนาะเพราะว่ายามนางเอกเพิ่นอยู่กับน้องกับลูกก็อยากให้ความเป็นส่วนตัวของเพิ่นแล้วก็ให้เวลาของครอบครัวเพิ่นพระเอกเราก็ว่าบ่แม่นว่าสิอั่นเข้าไปแล้วก็รอว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างเคลียร์ก่อนจั่งค่อยอั่นนั่นพี่น้องเราบอกจั่งซี้เด้พี่น้องเว้าดีดีพี่น้องจ้าแล้วว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนจั่งค่อยอั่นนานแล้วก็บอกว่าบ่แม่นว่าอั่นเลาย้านดอกเลาเข้าไปเข้าไปอยู่แต่ว่าเลามีความเกรงใจต้องการให้นางเอกมีความเป็นส่วนตัวกับลูกกับเต้ากับครอบครัวเพิ่นพี่น้องพระเอกเลาเว้าดีรู้จักความคักพี่น้องจะแม่นเป็นตาฮักคักซะซะแม่นสิบ่ให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลงได้จั่งใดพระเอกก็น่าฮักนางเอกก็น่ารักพี่น้องจ้าเวลาเพิ่นว่าไปเบิ่งเทิงเวทีนางเอกก็ยิ้มดูแล take care แฟนคลับดีดีพระเอกก็คอยดูแล take care นางเอกน่าฮักน่าฮักพี่น้องจ้าเพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักเป็นกันเองกับ เอฟ ซี ดีดีพี่น้องจ้าน่าฮักคักพี่น้องจ้าจะขอให้เพิ่นเป็นยายนิวก็ลุ้นเลยล่ะให้เป็นเป็นคู่จริงคู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมีเฮงเฮงปังปังรวยๆไปนำกันเลยพี่น้องพระเอกแล้วก็เว้าแบบพระเอกใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายแล้วเด้พี่น้องนิ้วนางข้างซ้ายคือว่าจองไว้แล้วเด้พี่น้องน่ารักที่สุดเลยพี่น้องเดี๋ยวพระเอกก็ว่ารอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเคลียร์ก่อนก็สิยายนิวว่าเพิ่นพร้อมที่สิเปิดตัวว่าพี่น้องจ๋าหมู่เจ้าว่าจั่งใดก็คอมเมนต์มาสู่ฟังได้เด้อพี่น้องเว้าแนวมันดีเด้อสไป negative ว่ากันเด้อพี่น้องเอาแบบ positive เอาอั่นคนที่ฮักกันพระเอกกับนางเอกเด้อพี่น้องจ๋าเฮาฮักของพวกเฮาเฮาก็เบิ่งของพวกเฮาเพราะว่าเว้าในทางอั่นคิดบวกมีความสุข นำกันเด้อพี่น้องจ้าขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเด้อพี่น้องฮักพระเอกนางเอกขอให้เป็นคู่บุญคู่บารมีคู่เฮงคู่ปังคู่แท้เร็วๆเด้อจ้าเปิดตัวเร็วๆเด้อพระเอกกับนางเอกสาธุพี่น้องจ้าพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย